มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ คันนี้ไมล์เพียง เก้าพัน เท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องปูกอริลล่าค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้น้องปูอยู่กับ Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำนะคะ สีนี้ถือว่าหายากมากๆเลยนะคะ และคันนี้ไมล์เพียง เก้าพัน นิดๆเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆเลยคันนี้ และคันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ รูปทรงเป็นแบบ ห้า ประตูนะคะ ขนาดกำลังดีเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะดีไซน์เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ และล้อของเขานะคะจะเป็นสีทูโทนนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะส่วนที่จับของเขานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และคันนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ สปอยเลอร์หลังเขาจะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย และคันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เราก็มาอยู่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ และอย่างที่บอกว่าคันนี้ไมล์เพียง เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ส่วนของคอนโซลด้านกลางนะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอมีเดียขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ และรองรับบลูทูธนะคะคันนี้ แอร์ของเขานะคะจะเป็นแบบปรับออโต้นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีเบรกมือมาให้แล้ว เบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนังดูแลง่ายนะคะและคันนี้น้องปูจะมีโปรโมชั่นอะไรนะคะ เดี๋ยวรอชมเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้ายาริสคันนี้นะคะ น่าใช้สุดๆไปเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง แปดพัน นิดๆเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า และยังไม่พอแค่นี้นะคะ แถมฟรีสปาคาแคร์เคลือบสี เช็คถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระยะฟรีนะคะ และลูกค้ายังมั่นใจกับคุณภาพรถนะคะ จากบริษัท Goo Inspection นะคะ ที่ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะคะ หรือทางโซเชียลมีเดียนะคะ ได้ช่องทางด้านล่างนี้เลย ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ และมีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สองร้อย คัน สำหรับ อี พี หน้าน้องปูจะมาแนะนำรถคันไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ น้องปูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญ กอริลลาค่ะ รักรถรักคุณ สวัสดีค่ะ